ครับนี่จอบังโคลนทางด้านฝั่งนี้นะครับก็ยังมีติดมาครบเหมือนเดิมเลยนะครับข้างเครื่องเนี่ยนะครับจะเป็นตัวสีทองนะครับให้ดูนะครับสีอะไรต่างๆก็ยังจะเป็นสีเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับ
สี เลขไมล์นะครับ
คันนี้นะครับเพิ่งจะวิ่งมาได้เพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้ สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือ2นะครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้ามาอีกหนึ่งคันนั่นก็คือเจ้า Honda CBR 300 นะครับผมคันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับจะมาพร้อมกับสีดำหล่อๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นสีพื้นเลยนะครับผมก็คือจะเป็นดำเข้มไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้มาเป็นในเรื่องของบล็อกเสื้อสีทองนะครับผมก็คือจะได้รับการปรับเปลี่ยนในเรื่องของข้อเหวี่ยงนะครับจากทางโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันว่าสภาพชุดสีอะไรต่างๆเนี่ยของตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
สวัสดีครับร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมมาให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองถึงหน้าบ้านของลูกค้านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์ได้ราคาสูงนะครับสามารถส่งรูปรถนะครับมาตีราคาซื้อขายได้เลยนะครับที่ ID Line @MC1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับผมทางร้านเรานะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายครบชัดเจนหมดเลยนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูคลิปวิดีโอรถกันนะว่าวันนี้ผมได้รถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับขอบคุณครับ
คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับเดิมๆเลยนะครับเลขไมล์ใช้งานมาน้อยนะเพิ่งจะวิ่งมาได้เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมรถบ้านร้านเราเป็นรถไมล์แท้นะครับผมพวกกระจกมองข้างพวกนี้นะครับจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ผมพับเก็บเอาไว้นะครับผมแล้วก็ชิลด้านหน้าเนี่ยหน้ากากด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังสวยงามตามปกติเลยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นคู่แบบนี้นะครับผมนี่ก็ให้ดูนะครับในเรื่องของกรอบไฟนะครับแล้วก็ตรงไฟเลี้ยวนะครับทั้งสองฝั่งจะเห็นได้เลยว่าไม่มีข้างไหนนะครับแตกหรือว่ามีรอยร้าวเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับในส่วนของบังโคลนด้านหน้าตัวรถเองนะครับนี่จอบังโคลนทางด้านฝั่งนี้นะครับก็ยังมีติดมาครบเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ ตรงในส่วนของปลายบังโคลนเนี่ยคันนี้ก็จะไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับนี่จอบังโคลนก็จะมีให้เห็นครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับล้อแม็กอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับส่วนยางรถนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถเลขไมล์วิ่งมาน้อยนะครับเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นยางรถเนี่ยอันนี้ก็ยังจะเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับปีรถอะไรต่างๆก็จะเป็นปีของตามโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกเนี่ยเจ้า CBR 300 นะครับเขาจะได้ระบบเบรกที่เป็นตัว ABS นะครับผิวสัมผัสของจานอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังเรียบเนียนตามปกติอยู่นั่นเองนะครับรถคันนี้เจ้าของใช้งานมาค่อนข้างจะน้อยนะให้ดูนะครับในเรื่องของแผงรังผึ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเห็นไหมแผงรังผึ้งอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่นะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบบูบี้ไปมานะครับหรือว่ารอยอัดฉีดนั่นเองนะครับแล้วก็มาไล่ดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันนะครับชุดสีคันนี้นะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับชุดสีเนี่ยค่อนข้างที่จะเงาสวยงามตามปกติเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจะได้เป็นในเรื่องของสีข้างเครื่องเนี่ยนะครับจะเป็นตัวสีทองนะครับให้ดูนะครับสีอะไรต่างๆก็ยังจะเป็นสีเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ไล่กันมาต่อนะครับในเรื่องของท่อรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อเดิมทั้งเส้นเลยนะครับให้ดูตรงมุมด้านท้ายกันบ้างนะครับมุมด้านท้ายตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับจับหลังนะครับผมก็มีมาครบทั้ง2ฝั่งนะครับแล้วก็ไฟลงไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่ยกเว้นในส่วนของบังโคลนด้านหลังนะครับที่เขาไปตัดมานะครับทำให้มันดูเหมือนแบบเป็นท้ายสั้นนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ยางด้านหลังเนี่ยนะครับผมก็ยังเป็นยางเดิมๆเหมือนกับทางล้อด้านหน้านะครับสภาพดอกยางก็คือเหลือตามที่เห็นเลยนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติอยู่นะโซ่สเตอร์อะไรต่างๆก็ยังคงตึงๆปกตินะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดสีด้านหลังฝั่งนี้นะครับก็เนียนสวยงามตามปกติสีของข้างเครื่องนะครับไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับนี่แล้วก็ชุดสีนะครับนี่เห็นไหม รถสีดำนะครับก็จริงนะครับผมแต่ถ้ามีรอยล้มนะครับจะมองเห็นได้เป็นเขาเรียกว่าไงเหมือนอารมณ์ feel ด้านๆนะครับแต่อันนี้ก็คือสีอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามตามปกติถังน้ำมันนะครับด้านบนก็ไม่มีรอยบุบนะครับผมไม่มีรอยกระแทกนะครับผมให้ดูรอบๆถังนะครับก็จะ feel ประมาณนี้นะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆก็คือยังมีติดมาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ตัวโลโก้ของ Honda นะครับหรือว่าสติกเกอร์คำเตือนอะไรพวกนี้นะครับก็คือยังมีติดมาครบอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เรือนไมล์นะครับก็จะเป็นเหมือนกับพวก CBR ปกติเลยนะครับเลขไมล์นะครับคันนี้นะครับเพิ่งจะวิ่งมาได้เพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นระบบเบรก ABS ก็จะมีสัญญาณไฟ ABS ขึ้นมานะครับตัวหน้าจอเนี่ยจะบอกได้ในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็น้ำมันอุณหภูมิเครื่องนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็กดโหมดตรงนี้นะครับเพื่อจับทริปได้นะครับนี่ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับผมส่วนนะครับในเรื่องของแผงอะไรพวกนี้นะครับสภาพก็ตามที่เห็นเลยนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับเจ้าของเนี่ยเขามีรถที่บ้านหลายคันนะครับตอนนั้นก็จะขายให้ผมอีกคันอีกหนึ่งนะเพิ่มอีกคันหนึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถนะครับเดี๋ยว ลูกค้านะครับจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเปิดสวิตช์ on แล้วไฟมันติดแค่ข้างเดียวหลอดไฟข้างนี้ขาดหรือเปล่าหลอดไฟข้างนี้ไม่ได้ขาดนะครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของไฟต่ำนะครับเวลาเปิดสวิตช์ on เนี่ยหรือว่าสตาร์ทเครื่องเนี่ยนะครับผม ไฟต่ำนะครับเขาจะติดแค่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของไฟหรี่นะครับผมให้ดูนี่ประมาณนี้นะครับส่วนข้างนี้นะครับเขาจะเป็นไฟสูงนะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับเห็นไหมติดแล้วนะครับอันนี้ผมกดปุ่มสวิตช์พาร์ทไฟนะครับก็คือปุ่มนี้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าจะเปิดไฟสูงค้างเราก็สามารถกดอันนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมเปิดค้างไว้แล้วนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟสูงนะครับลูกค้าบางทีชอบสงสัยว่าเฮ้ยหลอดไฟเห็นมันติดแค่ข้างเดียวเนี่ยหลอดไฟขาดหรือเปล่าไม่ได้ขาดนะครับอันนี้ก็คือปกติเลยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับด้านนี้ติดนะครับไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะติดประมาณนี้นะครับดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวก้านเดิมนะครับก้านเดิมมาจากทางโรงงานเขานะครับผมนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ไฟท้ายนะครับนี่เราไม่ได้เปิดสตาร์ทเครื่องนะครับแค่ติดสวิตช์ on ไว้เห็นไหมไฟท้ายก็ติดปกตินะครับเรามาดูแสงไฟตอนที่ผมกำเบรกกันหน่อยนะครับนี่แสงไฟท้ายมาปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับโดยก่อนที่จะสตาร์ทนะครับผมก็จะเช่นเคยเลยนะครับเอานิ้วนะครับจิ้มให้ดูบริเวณคอท่อแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับผมสามารถที่จะแตะคอท่อได้แล้วก็เวลาที่เราจะสตาร์ทรถแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเอาสวิตช์อันนี้ลงก่อนนะถ้าเป็นอันบนเนี่ยมันจะเป็นดับเครื่องยนต์นะครับถ้าด้านล่างก็จะเป็นพร้อมไปนะครับผมเดี๋ยวเรากดปุ่มสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดได้ง่ายๆในครั้งเดียวแบบนี้นะครับผมอันนี้หลังจากที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาเดินเบาประมาณสัก 10-20 วิก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ้ลฟังเสียงท่อรถกันอีกทีหนึ่งนะครับระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาฟังเสียงในเรื่องของตอนที่เขาเดินเบากันก่อนละกันนะว่าเสียงมันจะประมาณไหน นี่ เสียงท่อรถตอนเดินเบาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูกันตอนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะหน้าไมล์นะครับนี่หน้าไมล์นะรอบเครื่องยนต์นะครับก็จะเดินเบานิ่งๆประมาณนี้นะครับรอบเครื่องยนต์มอไซค์นะครับมันจะสูงกว่าพวกรถยนต์นิดนึงนะครับผมอย่างรถยนต์อย่างเงี้ยมันจะอยู่ประมาณ800นะครับถึง 1,200 รอบนะครับแต่ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 นะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองเบิ้ลฟังเสียงท่อรถกันสักนิดนึงนะครับว่าเสียงท่อรถอะไรต่างๆเป็นไงบ้าง ดูควันขาวนะครับว่ามีไหม คราวนี้เรามาดูจากด้านบนกันบ้างนะครับ นี่ feel ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคันเร่งอะไรต่างๆก็คือบิดติดตามมือปกติเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีอาการวูบหรือว่าวอดนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับผมก็จากที่ถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับจะเห็นได้ว่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดสีภายนอกนะครับท่อรถนะครับเครื่องยนต์อะไรต่างๆระบบไฟนะครับก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับผมคันนี้ผมสรุปคะแนนให้นะครับอยู่ราวๆประมาณ 90% ละกันนะครับรถค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมก็คือซื้อไปเนี่ยสามารถพร้อมใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลว่ารถคันนี้จะไปเสียไปซ่อมไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผมคันนี้เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยคือครบจบเลยนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้มันได้ตัวบล็อกเสื้อสีทองนะครับก็คือเป็นตัวที่ได้รับการในเรื่องของอะไรนะปรับเปลี่ยนในเรื่องของข้อเหวี่ยงให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เราขายให้ในราคาเบาๆเพียงแค่ 29,900 บาทนะครับผมราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมตัวรถเนี่ยเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก 30 วันนะครับแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ 100% ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ 100% นั่นเองนะครับและก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม 77 หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อรถจองรถหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถนะครับได้ราคาดีก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านเรานะครับรับซื้อรถทุกรุ่นนะครับแล้วก็จ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับแล้วก็ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผมและก็ตอนนี้นะครับรถที่ร้านนะครับยังมีรุ่นอื่นๆให้ได้เลือกซื้อนะครับสามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com นั่นเองนะครับก็รถที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับจะเป็นรถของทางร้านทั้งหมดเลยนะครับผมก็ใครอยากได้รถรุ่นไหนสามารถเข้าไปดูผ่านหน้าเว็บไซต์กันได้นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดหากใครนะครับชอบคลิปการรีวิวรถบ้านนะครับสไตล์แบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นรถมือสองนะครับผมรถทุกคันเนี่ยในร้านจะเป็นรถบ้านแท้ๆจากเจ้าของโดยตรงนะครับเป็นรถมือสองใครชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถบ้านสวยๆจากทางร้านเรานั่นเองนะครับในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์นะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับขอบคุณครับ